สวัสดีครับในวิดีโอนี้จะมา พูดเพิ่มเติมนิดนึงต่อจาก วิดีโอที่แล้วที่ได้ แนะนำนะครับได้พูดถึงการปรับ ตั้งแกน อาร์ เอ นะครับเพื่อใช้หาพิกัดท้องฟ้าโดยใช้ขาตั้งกล้องแบบ EQ นะครับแบบที่หาเป็น ชั่วโมงนาทีในการหาตำแหน่งดาวบนท้องฟ้านะครับแต่นั้นคือเป็นระบบเส้นศูนย์สูตรไงที่เราใช้ตามปกติในขาตั้งกล้องแบบ EQ นะครับแต่ว่าจะมีบางคนนะที่แบบว่า เอ้ยแบบนั้นมันวุ่นวายมันยุ่งยากขี้เกียจตั้งค่ามันตั้งหลายอย่างต้องหันไปนั่นไปนี่หันหาดาวเหนืออะไรวุ่นวายนะครับอ่าอยากใช้แบบ AZ ได้ไหมแต่มี มีขาตั้งกล้องแบบ EQ แต่อยากใช้ AZ ได้ไหมเอาดูมันเหมือนมันจะง่ายกว่าเนาะแบบเออมอง AZ ก็คือการมอง มองท้องฟ้าเป็นครึ่งวงกลมเป็นโดมอ่ะแล้วเราก็หันหาตำแหน่งท้องฟ้าโดยใช้ เอาง่ายๆแกน แกนนอนกับแกนตั้ง ก็คือเรามองท้องฟ้าเป็นครึ่งวงกลมเป็นโดมเนี่ยมันก็จะมีแกนนอนก็เป็นทิศทางตามเข็มทิศนะครับส่วนแกนตั้งก็ ก็เรียกว่ามุมเงยเป็นองศา นะครับทีนี้เรามาดูวิธีการปรับ ปรับตั้งขาตั้งกล้องนะครับแบบ EQ เนี่ยปรับเป็นโหมด AZ กันทำยังไงนะครับ การแปลงร่างจาก EQ เป็น AZ นะครับก็เริ่มจากการ นี่เลยครับ จับตั้งขึ้นแบบนี้ให้ ขนานกับพื้นโลกนะครับให้ตั้งฉากกับพื้นโลกอันนี้ตั้งฉากกับพื้นโลกนะส่วนนี้ก็ขนานกับพื้นโลกนะครับ ก็จะเห็นว่าแกน จานบอกพิกัดแกน อาร์ เอ เดิมของ EQ เนี่ยถ้าเป็น AZ ตรงนี้ก็จะเป็น แกนนอนที่บอก องศาทิศทางนะครับตามแนวนอนนะครับตัวนี้หนึ่งช่องเนี่ยหนึ่งช่องตัวนี้หนึ่งไปสองเนี่ยสอง สามเนี่ยหนึ่งช่องเนี่ยเท่ากับ สิบห้าองศานะครับอันนี้ก็ไปเทียบกับเข็มทิศได้ถ้าเกิดจะใช้ในโหมด AZ นะครับส่วน จานบอกพิกัด แกนเด็กเดิมนะครับในโหมด EQ นะครับก็จะกลายเป็น มุมเงยในโหมด AZ นะครับมี หน่วยวัดเป็นองศานะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ศูนย์องศาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวกล้องก็จะขนานกับพื้นโลก นะครับไม่มีการเอียงใดๆเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะ เอียงขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ตัวเลขก็บอกตามนี้เลยไม่มีอะไรที่ต้องแปลงหน่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับเงยขึ้นสิบองศาก็ ก็แบบนี้เลยสิบองศาอย่างนี้เลยนะครับสามสิบก็ ชี้สามสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเก้าสิบองศาอ่าก็เก้าสิบองศา เก้าสิบองศา เห็นไหมครับเก้าสิบองศา ก็เท่ากับตัวกล้องเนี่ยก็จะตั้งฉากกับ พื้นโลก นะครับถ้าเก้าสิบองศาอันนี้ก็ตรงตรงตาม หลักการของ AZ นะครับกล้องดูดาวแบบแบบ AZ เลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น วิธีการนะครับ แปลงร่าง ขาตั้งกล้องแบบ EQ นะครับเป็น AZ นะครับถ้าท่านใดที่มีคำถามอะไรหรือต้องการแลกเปลี่ยนอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับก็ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากติดตามอยากดูเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ